นี่เหรอ
อืมนั่นแหละที่นั่น
เออแขวนทุจ้า อ่า
ไม่ได้จุดธูปจุดเทียนไหว้กันเลยก่อนนะ มาทุจ้าแล้ว
ทุจ้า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 
เป้งไม่เอาไอ้ ไอ้ไอ้กระถางธูปข้างบนมีป่ะไม่มีมั้ง
เห็นมีอยู่นะ ระวังนี่
มีก็เอามา
พอแล้วพอแล้วอ่าไปลง
พอแล้วละ
ทุจ้าพระที่กันเออเออไม่ได้ทุจ้าพระ อ่าไปเออไม่เล่นไม่ได้เลย
นะโมตัสสะยังนะโมตัสสะยังนะโมตัสสะก่อน
ไปไป พอแล้ว
อ้าวรูปไม่สวยเลยข้างหลัง
อันนี้ยืนนี่ก่อน
ทุจ้าก่อนนะน้องเนมทุจ้าพระก่อนแล้ว ทุจ้าพระสิ น้องเนม
ทุจ้าพระก่อนเร็ว